อุ่นใจไซเบอร์ รายการพอดแคสต์ที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รู้สึกไหมคะว่าช่วงนี้ที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดเนี่ยดูเหมือนว่าภัยบนโลกออนไลน์จะโผล่ออกมาให้เราเห็นกันบ่อยขึ้นเหลือเกิน สงสัยไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร แล้วเราจะรับมือกับภัยเหล่านี้ได้ยังไงบ้าง วันนี้แขกรับเชิญพิเศษ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทศพล ทัศนกุลพันธ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะกลับมาพูดคุยกับเราอีกครั้งใน อี พี นี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สบายดีไหมคะ
สวัสดีครับสบายดีครับ
มีข้อสงสัยค่ะอาจารย์รู้สึกว่าช่วงนี้แบบภัยบนโลกออนไลน์มันเยอะมากเลยอะค่ะอาจารย์เหมือนแบบว่าพวกมิจฉาชีพนี่เขาทำงานกันหนักขึ้นหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้ในช่วงโควิด
ครับ
สิบเก้า ระบาดเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบพวก fake news scamming phishing หรือว่าเว็บปลอมต่างๆเนี่ยค่ะอาจารย์ไปจนถึงล่าสุดที่เป็นพวกแอปเงินกู้อะค่ะอาจารย์ที่เป็นข่าวล่าสุดอะค่ะทำไมทำไมมันถึงระบาดหนักช่วงนี้คะอาจารย์
ครับ อ่า ครับคือถ้าวิเคราะห์จากสายสื่อสารเนี่ยง่ายๆเลยพอมนุษย์ไม่เจอหน้ากันในโลกประจำวันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ใช้ก็คือเอ่อการสื่อสารผ่านทางอุปกรณ์สื่อสาร ซึ่งอันเนี้ยถามว่ามันเยอะขึ้นเพราะอะไรหนึ่งเขาไปหลอกในโลกจริงไม่ได้มันไม่มีคนให้หลอกถนนว่างเปล่าร้านว่างเปล่าที่สาธารณะไม่มีคน เอ่อที่สาธารณะมันเลยกลายเป็นโลกอินเทอร์เน็ตที่คน แปลกหน้าหรือคนจำนวนมากเข้ามาเจอกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ใช้พื้นที่นี้อันนี้หนึ่งครับสองคือคนใช้เวลากับอุปกรณ์สื่อสารนะมากขึ้นเพราะว่าเอ่อไม่มีโอกาสได้ไปพบไปเจอใครไม่ได้ทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลากับหน้าจอมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสองปัจจัยเนี่ยมันก็เป็นตัวเร่งทางเทคโนโลยี ส่วนทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมีวิเคราะห์อันหนึ่งออกมาผมว่าน่าจะตรงคือ เอ่อหนึ่งคือคนตกงานมากขึ้น สองคือโอกาสในการลงทุนทำธุรกิจอ่ะมันหยุดกันไปหมดนะฮะมันโอกาสทำธุรกิจมันยาก
อืม
สามคือพอทั้งตกงานและไม่มีโอกาส ในการไปเริ่มธุรกิจใหม่คนก็เลยมองหาโอกาสใหม่ๆในช่องทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย หนึ่งคนมองหาช่องทางสองมิจฉาชีพก็หาโอกาสเพราะฉะนั้นมันก็มาเจอกันพอดีว่าเออมีคนอยากจะลงทุนอยากจะหาทางออกอะไรโดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นช่องทางอะไรเงี้ย มิจฉาชีพก็เตรียมตัวอยู่แล้วอยากจะหลอกอยู่แล้วก็มาใช้ช่องทางเนี้ยรับเอาตัวคนที่เดินเข้าหลุมพรางที่เขาขุดไว้พอดี
อืมเหมือนอย่างเคสล่าสุดเนี่ยค่ะอาจารย์ที่ว่าเป็นแอปเงินกู้อะค่ะอยากอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่ากรณีแบบเนี้ยรูปแบบการหลอกลวงของพวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาทำกันยังไงคะอาจารย์
ครับ โอเคครับเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วหลอกได้ง่ายขึ้นใช้คำนี้แล้วกันคือในอดีตมันมีอยู่แล้วแหละหลอกโดยเอกสารอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสให้คนโดนหลอกเนี่ย ใช้สมาธิฉุกคิดได้ง่ายแต่พอมันเป็นแอปมันเป็นอย่างนี้ครับคือเวลาเป็นแอปเข้ามาในมือถือหรืออุปกรณ์สื่อสารเนี่ยเราก็จะมองแอปที่มันส่งมาว่าเอ้ย ถ้าลงแอปนี้กรอกข้อมูลนิดหน่อยเดี๋ยวจะมีการพิจารณาแป๊บเดียวแล้วคุณก็จะได้เงินเลยเอ่อคนที่ได้อะไรอย่างนี้แล้วมีความต้องการใช้เงินเนี่ยจะรู้สึกว่าดีกว่าเดินไปโรงรับจำนำให้คนเสี่ยงเห็นนะ
เออจริงด้วย <chuckles>
ดีกว่า ใช่ครับเนี่ยประเด็นอินเทอร์เน็ตมันมีประเด็นอย่างนี้หรือว่าไปธนาคารโอ้ดีไม่ดีไปเจอคนรู้จักหรือเอาพูดตรงๆเราก็ไม่รู้ว่าใครจะไปพูดต่อไหมว่าแบบเราช็อตเงินอะไรเงี้ย ดีไม่ดีบางคนเป็นคนแบบทำธุรกิจหรือมีหน้ามีตาอะไรด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าประเด็นหนึ่งคือถ้ามันเป็นอินเทอร์เน็ตเราก็จะรู้สึกว่าเออ
อืม
เราเหมือนเดี่ยวๆกับคนที่ให้กู้เพราะฉะนั้นก็ลองดูหน่อยพอลองดูหน่อยโอ้มันก็มีเหมือนโปรโมชั่นมีความสะดวกโน่นนี่นั่น หน้าจอ ยิ่งมีคนที่หลอกเขามีความสามารถในการเขียนโปรแกรมออกแบบโปรแกรมให้มันดูสวยดูใช้งานง่ายอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้คนแบบเออรู้สึกว่าเออเข้าลองดูพอลองดูปุ๊บลงแอปมาปุ๊บเข้าไปกรอก อ่าพอเริ่มเข้าไปกรอกเนี่ยเริ่มเสียละ คือเสียข้อมูลส่วนบุคคลไปมันจะมีทั้งชื่อนามสกุลที่อยู่เลขบัตรประชาชนอะไรโน่นนี่นั่นเยอะไปหมดนะฮะซึ่งอันเนี้ยก็เสี่ยงหนึ่ง
อื ม
step ละ เสร็จแล้วพอลงไปพวกนี้ปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเออท่านได้รับการพิจารณาอยู่อ่าทีนี้ท่านใกล้จะได้รับอนุมัติแล้วก็เตรียมทำสัญญาก็ส่งส่งเงินมัดจำพอมีการส่งเงินมัดจำปุ๊บนี่เสียที่สองเสียเงินไปแล้วนะฮะคือโดนหลอกเอาเงินไปแล้วอันแรกโดน หลอกข้อมูลไปก่อน step สองโดนหลอกข้อมูลเอ่อโดนหลอกเงิน พอโดนหลอกเงินปุ๊บทีนี้ครับก็เข้าเกมนะครับก็คือปิดหนีชิ่ง
อืม
บอกว่าแบบไม่มี สัญญาณ ที่มันจะเชื่อมต่อได้อีกดีไม่ดีก็หายไปเลยนะฮะหรือลบหรือเขาได้ปริมาณเยอะ ในใจอาชญากรเขาก็จะมียอดอยู่ครับหลอกได้ร้อยคนปิดแอปหนีหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ ซึ่งพฤติกรรมนี้เราอาจจะเคยได้ยินแบบพวกแชร์ลูกโซ่หรืออะไรเงี้ยคือมันมา
อืม อืม
รูปแบบใหญ่ๆจะคล้ายกันหมดเพียงแต่ว่าใช้กลวิธีก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัย ซึ่งถ้าเป็นยุคสมัยเนี้ยมันก็เลยเข้ามาในช่องทางสื่อสารเพราะว่ามันทำหน้าตาหลอกกันง่ายครับในการดูดให้คนเข้าไปใช้
อืม อ๋อแล้วอย่างอย่างเคสแอปเงินกู้นี่คล้ายๆกับพวก phishing ไหมคะอาจารย์
ครับถ้าดูตามนิยามจริงๆมันก็คือใช่ในแง่ที่ว่าคำว่า
ค่ะ
phishing เนี่ยมันแม้ไม่ได้เขียนว่าตกปลาตรงๆภาษาอังกฤษเนี่ยแต่มันก็ล้อกันมาฮะก็คือเหมือนมีเหยื่ออะไรบางอย่างมาแล้วงับไปแต่ทีนี้เรานึกว่าเฮ้ยเราได้ตกปลาได้ปลามาเป็นเงินใช่ไหมแต่กลับกันอ่ะจริงๆอ่ะเขาเอาเบ็ดมาหย่อนแล้วเรานี่แหละเป็นปลาไป
อืม
ตะครุบเหยื่อที่เรียกว่าแอปเนี่ย เออทีเนี้ยเราโดนดูดไปเลยโดนตกไปเลยก็คือตัวข้อมูลแล้วก็เนี่ยครับอาจจะเป็นตัวเงินตราเพิ่มขึ้นมาอีกส่วน
อืมถ้าอยากให้อาจารย์ยกเคสก็อย่างเช่นพวกอะไรอะคะอาจารย์พวกเว็บปลอมมสามสามอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
อ่าใช่ครับมันอันเนี้ยก็มีเอ่ออันนี้ก็เหมือนกึ่งกึ่งให้ความระมัดระวังประชาชนแล้วกันนะครับคือหมายความว่า รัฐบาลจำนวนมากนะครับทั่วโลกเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะประเทศไทยก็อาจจะมีมาตรการชั่วคราวในการบรรเทาปัญหา แต่ทีเนี้ยหลังๆเขาก็จะบอกว่าเมื่อมันเป็นโรคระบาดแทนที่เอาคนมาลงทะเบียนอะไรโน่นนี่นั่นหรือเอาคนมาเจอคนเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นใช้ช่องทางในการสื่อสารออนไลน์หรือว่ามือถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บทุกคนก็แบบเออทำยังไงล่ะทำยังไงทำยังไงอย่างเงี้ยแล้วรัฐบาลก็บอกว่าเออง่ายๆเลยคุณก็ลงแอปหรือว่ามีเว็บไซต์ให้คุณเข้าไปกรอกหรือส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส มาแล้วมีลิงก์เนี่ยฮะให้กดแล้วก็จะเชื่อมต่ออะไรพวกเนี้ย คือมันเป็นการเหมือนบอกเราว่าสิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดแล้วถ้าคุณทำตามคุณจะได้เงิน
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดพฤติกรรมการเรียนรู้แบบนี้กับตัวคนใช้มือถือหรือใช้เครื่องมือสื่อสารอะไรพวกนี้
อืม
อาชญากรเขาก็จะรู้ว่าเออถ้างั้นเขาก็เดินตามพล็อตเนี่ยเดินตามรอย มีคนวางไว้แล้วเขาก็เลียนแบบเลยแทนที่จะเป็นหน่วยงานของรัฐแอปของหน่วยงานรัฐก็สร้างแอปมาหน้าตาใกล้เคียงกันสร้างลิงก์ใกล้เคียงกัน
โหอาจารย์บางทีชื่อถ้าอ่านไม่ดีนี่คล้ายกันมากเลยนะคะอาจารย์
สร้าง การคลิก ใช่เลยฮะใช่ครับซึ่งอันนี้มันถามว่าทำไมเขามาเจาะเราได้อันนี้มันก็ย้อนไปปัญหาก่อนหน้านี้คือ เราในชีวิตเราไม่รู้อะฮะว่าไปทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้เขารู้ไว้เมื่อไหร่ยังไงหรือเขาจะสุ่มเราก็ไม่รู้นะแล้วก็ยิงเข้ามาที่มือถือเราอย่างเงี้ยนะครับมัน มันก็ต่อยอดกันไปว่าเออ นอกจาก อ่าว่านอกจากเขามีแอปอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วเราไปโดนเขาหลอกเองหนึ่งเขาอาจจะ attack มาที่โจมตีเราเป็นรายบุคคลส่งมาหาเบอร์มือถือเราแล้วส่งมาเป็น เอส เอ็ม เอส ให้เรากดอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับมันมีหลากหลายวิธีการ
อืมหรืออย่างพวกข่าวปลอมอย่างนี้ก็เหมือนกันค่ะอาจารย์เห็นแบบระบาดหนักเลยค่ะช่วงเนี้ยแบบว่าอย่างเช่นแบบติดโควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วรักษาด้วยตัวเองได้นะแค่ทานยาแอสไพรินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าแบบบางบางข่าวก็บอกว่าพนักงานติดโควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วต้องกักตัวสิบสี่วันบริษัท
อืม
มีสิทธิ์ไม่จ่ายเงินเดือนนะเพราะถือว่าขาดงานคือมันมันทำไมมันต้องต้องแบบมาสร้างข่าวปลอมอะไรแบบนี้ด้วยคะอาจารย์
อ่า โอเคครับถ้าข่าวปลอมเนี่ยมันมาอีกทิศหนึ่งอ่าแต่
อ้าว
สุดท้ายแต่สุดท้ายเนี่ยจะบอกว่าเอ่อแรงจูงใจที่ทำให้คนทำอะไรพวกเนี้ยมันกลับเหมือนกันคืออย่างนี้ฮะ เอ่อถ้า phishing เนี่ยมันเป็นการหลอกเพื่อให้ได้ข้อมูลหรือเงินตรงๆเลยใช่ไหมฮะแต่การเกิดของ fake news เนี่ยมันมีคนทำไว้เขาบอกว่ามันเริ่มจากยุคแรกๆที่คนหาเงินจากการทำเนื้อหาครับเช่นเว็บข่าวลิงก์ข่าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วมีคนมาคลิกอ่านของตัวเองเยอะๆ
อืม
พออ่านเยอะๆปุ๊บมันกลายเป็นยอดพอเป็นยอดปุ๊บมันเกิดเป็นรายได้กับเขาอ่ะ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้มันละเอียดนะครับเออมันเกิดจากยุคนั้นก่อนคนก็เลยทำข่าวที่ประมาณว่าแบบ
อือฮึ
เหมือนจะจริงแต่ดูน่าตกใจ เช่นว่าเอ่อสมมุตินะครับ สมมุตินายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมราชการเขาก็ถามว่านายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมราชการ
อืม
เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตกอย่างเงี้ยคนอ่านข่าวเฮ้ยนายกเครื่องบินตกเหรออะไรเงี้ยเข้าไปคลิกอ่านทีเนี้ยยอดขึ้นปรูดปลาดทำให้เขาแบบได้รายได้จากไอ้ปริมาณคลิกเนี่ยมันเริ่มจากไอ้อย่างเงี้ยนะแล้วทีนี้มันก็เลยลามมาต่อว่าแบบเออนอกจากไอ้เรื่องอย่างเงี้ยซึ่งมันเสี่ยงเขาก็จะไม่ทำหลังๆเพราะว่าไปออกข่าวว่านายกเครื่องบินตกอะไรเงี้ยมันก็ผิดกฎหมายแล้วก็จะโดนเสี่ยงว่าแบบเออจะเป็นคดีที่แบบว่าโดนไล่ตามจะโดนจับติดคุกเขาก็มาทำเรื่องที่มันอ่าดูเบาบางลงไปนิดนึงแต่คนก็ยังสนใจซึ่งที่เราพบเยอะเลยก็จะเป็นเรื่องสุขภาพเลยนะฮะเพราะว่าถามว่าทำไม
อือฮึ อ๋อ
เอ่อข่าวเกี่ยวกับสุขภาพคนสนใจเยอะก็ง่ายๆเลยครับคือการจัดการเกี่ยวกับสุขภาพเราส่วนมากมันเป็นเรื่องความรู้เป็นเรื่องข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยในครอบครัวเราถ้าไม่ได้โชคดีว่ามีหมอหรือคนที่รู้เกี่ยวกับสุขภาพอยู่ในบ้านเราก็ต้องหาใครสักคนปรึกษาใช่ไหมครับเช่นผมเนี่ยมีสมมติมีติ่งเนื้ออะไรไม่รู้อะขึ้นที่คออย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันเกินกว่าที่จะไปหาหมอแล้วถามหมอติ่งเนื้อขึ้นที่คอหมออาจจะด่าว่าเรื่องแค่นี้มาทำไมใช่ไหมเราก็เปิดหาข้อมูลอ่านเองในมือถือ
อืม อือฮึ
เออก็จะเห็นเลยว่ามันจะมี fake news เกี่ยวกับสุขภาพเยอะมากเลยว่าแบบท่านเจ็บชายโครงใช่ไหมเป็นโรคตับหรือเปล่าตรวจอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นซึ่งทางนึงมันก็จะชักนำเราไปซื้อของอะไรบางอย่างก็แบบนึงกับอีกแบบหนึ่งไม่เลยเขาก็ทำให้ดูน่าตกใจอย่างเงี้ยฮะว่าแบบเป็นข่าวว่าแบบใหญ่แล้วเป็นเรื่องใหญ่โตจะตกงานนั่นนี่โน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะพูดมาทั้งหมดคือว่าช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เราใช้เวลากับมือถือเยอะกับการเสพข้อมูลเยอะเนี่ยบางทีเนี่ยใจเรามันหวั่นไหวกับเรื่องหนึ่งเนี่ยขอให้สติตั้งมั่นนิดนึงว่าแบบเฮ้ยไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเหตุและผลมันมีแหละแม้บางเรื่องที่มันดูน่าตกใจเนี่ยเราสามารถคิดได้ว่าข่าวที่มันเกิดขึ้นน่ะเออมันต้องมีคนไม่เห็นด้วยเหมือนที่เรารู้สึกตังหงิดใจอ่ะแล้วคนที่ไม่เห็นด้วยอ่ะเขาคิดยังไงกับข่าวนี้บ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ประมาณนี้ฮะคือ
อืม อืม อือฮึ
มันเกิดได้ตลอด
แสดงว่าตัวข่าวปลอมนี่โอ้โหสามารถส่งผลเสียตั้งแต่เรียกว่าระดับบุคคลไปจนถึงแบบระดับประเทศได้เลยนะอาจารย์
โอ้ครับอันนี้ถึงขนาดแบบเปลี่ยนโฉมหน้าผู้ชนะการเลือกตั้งในบางประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจได้เลยในเฟกนิว
โอ้โห อ๋อตอนแรกงงเหมือนกันค่ะอาจารย์ว่าแบบเอ๊ะ
ครับ
ทำเขาจะทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาพอได้มาฟังอาจารย์เล่าถึงที่มาแล้วอ๋อมันมีที่มาแบบนี้นี่เองว่าตอนแรกคือแบบเหมือนได้ยอดไลค์ได้อะไรก่อนแล้วหลังๆมามันก็พัฒนาแบบว่ามามีแบบมีลิงก์แนบอะไรก็มีใช่ไหมคะอาจารย์
อืม อ่า ถ้าพูดภาษาวัยรุ่นก็คือจาก clickbait สู่ยุค ไอ โอ อะฮะก็ผมหันนะ
อืม
จากแบบทำเพื่อรวยตอนหลังก็คือทำเพื่อตอบสนองนโยบายหรือเป้าหมายอะไรบางอย่างก็แล้วแต่คนนะ
อื มแสดงว่าภัยบนโลกออนไลน์นี่โหมีมีมากมายเลยแล้วก็การที่เรามีทักษะความฉลาดทางดิจิทัลนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับทักษะทางดิจิทัลเนี่ยผมคิดว่าเอาง่ายๆครับเราลองแบ่งเวลาในชีวิตเราหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเราใช้ชีวิตกับโลกดิจิทัลเนี่ยกี่ชั่วโมงมันก็คือสัดส่วนความเสี่ยงเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราฉลาดกับโลกดิจิทัลมากเท่าไหร่หมายความว่าความเสี่ยงในอัตราส่วนนั้นก็จะน้อยลงเอาพูดภาษามนุษย์ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงสมมติผมใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์ต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยประมาณอ่ะสี่ชั่วโมงมันก็คิดเป็นหนึ่งในหกชีวิตผมแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมฉลาดตรงเนี้ยหมายความว่าหนึ่งในหกส่วนนั้นน่ะผมไม่เสี่ยงละอีกสี่ชั่วโมงผมอยู่ในห้องนอนผมก็ไม่น่าจะเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือชีวิตเรามันก็เป็นเรื่องละว่าฉลาดรู้เท่าทันเพื่อแบบลดความเสี่ยงก็ประมาณ
อืม อืม
ทีนี้
ค่ะ
ทีนี้มันมีความยากของมันอยู่แหละอย่างที่บอกไปก็คือว่ามันมาเป็นแอปมันมาเป็นข้อมูลมันมาเป็นรูปเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่ายุคนี้ต้องมีก็คือ Digital Intelligence อย่างเงี้ยนะครับก็คือความฉลาดทางดิจิทัลเนี่ยเช่นรู้ว่าจะรักษาตัวเองยังไงให้รอดปลอดภัยรู้ว่าแบบเออข้อมูลทั้งหลายอะไรที่มันเสี่ยงอ่อนไหวคนอื่นรู้ไปไม่ดีเราจะวางแผนในการป้องกันว่าแม้กระทั่งในเชิงเนื้อหาครับเห็นเนื้อหาที่มันแปลกๆข่าวที่มันน่าจะปลอมเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณอย่างไรคิดกับมันว่าแบบมันจะจริงไหมไม่จริงหรือเปล่าอ่ะลองเช็คเนื้อหาจากเว็บนี้กับอีกเว็บนึงซิอ่ะลองดูที่ที่มาที่ไปของเว็บต้นเรื่องเนี่ยมันเว็บจริงหรือเปล่าหรือเว็บนี้เคยมีปัญหาซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องปลอมๆไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเป็นทักษะที่แบบว่าเราพัฒนาได้ครับมันมันไม่ได้ถึงกับน่ากลัวขนาด
อืม อืม ค่ะ ค่ะแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราจะต้องแบบโอ้โหอยู่บนโลกออนไลน์มากขึ้นนะคะบางคนเขาก็อาจจะแบบไม่ทันระวังหรือบางคนรู้รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าง่ายๆเนี่ยอาจารย์พอจะมีข้อปฏิบัติหรือว่าแบบมีแบบ
อืม ครับ
how to เลยไหมคะอาจารย์แบบว่าหนึ่งสองสามสี่อะไรประมาณนี้เลยอะที่แบบว่าจะมาเตือนให้กับทุกคนแล้วก็เป็นข้อแนะนำให้พวกเขาเนี่ยค่ะในช่วงที่โควิด
อ๋อ
สิบเก้า กำลังระบาดอยู่เนี่ยค่ะอาจารย์
ครับผมคิดว่ามันย้อนไปเรื่องพื้นฐานที่สุดในชีวิตเลยคือเรื่องสติสัมปชัญญะใช่ไหมฮะ
อืม
มันหมายความว่าหนึ่งคือเวลาทำอะไรบนโลกอะไรก็ตามโดยเฉพาะโลกดิจิตอลเนี่ยคือให้มีสมาธิคำว่ามีสมาธิคืออย่างนี้ฮะเอ่อเหมือนในโลกจริงเนี่ยถ้าให้เราทำเรื่องสามเรื่องพร้อมกันเนี่ยเราจะทำไม่ได้ใช่ไหมมันจะเหมือนแบบทำไม่ถูกหลายอย่างเหลือเกินขับรถไปด้วยกินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยโน่นนี่น่ะมันจะทำไม่ได้ครับเหมือนกันไอ้โลกดิจิตอลเนี่ยมันไปช่วยให้เราทำหลายอย่างพร้อมกันแต่เราต้องถามตัวเองว่าสมองเราความสามารถเราพร้อมที่จะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวได้ไหม อ่าอันนี้ลองสำรวจตัวเองนะฮะนั่งพิมพ์งานไปด้วย
อืม อืม
เล่นโซเชียลไปด้วย มองหาโอกาสในการลงทุนไปด้วย
อ
อะไรไปด้วยทำหลายอืย่างอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยประเด็นแรกครับคือทำทีละอย่างนี้นี่ที่เขาสอนกันนะฮะ
ม ค่ะ
ที่ทำทีละอย่างหมายความอีกอย่างด้วยคือถ้าแต่ละอย่างที่ทำเนี่ยต้องมีการใส่รหัสเออหรือมีการทวนว่าเป็นตัวตนคุณจริงไหมขอความกรุณาอย่าทำพร้อมๆกันหลายอย่างเพราะสมมติโดน
อืม
phishing หรือโดนลิงก์หรือโดนอะไรไปทีนึงเนี่ยถ้าคุณเล่นออนไลน์หรือว่า login ทุกอันน่ะดีไม่ดีรหัสมันจะไปทั้งยวงเลยอ่ะเจ็ดแปดอย่างที่คุณทำพร้อมกันแต่ถ้าคุณปิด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 ไว้มันเปิดแค่อันเดียวอ่ะโอเคโดน
อืม
compromise โดนโดน attack โดนล่อลวงไปแล้วมันอาจจะหลุดแค่อันนั้นอันเดียวลดโอกาสเสี่ยงที่จะไปเสียอันอื่นๆเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือมีการทวนย้อนนะครับอันนี้ก็คือ
อืม
สติขั้นที่สองคือว่านอกจากป้องกันตัวเองละมีอะไรเข้าหาตัวเองเนี่ยพูดง่ายๆครับเราเหมือนอยู่ตัวคนเดียวหน้าจอแต่มันไม่จริงโลกดิจิตอลก็มีข้อดีคือมันให้เพื่อนผู้หวังดีที่เราไม่รู้จักอ่ะก็คือการรีวิวไอ้การแบบภาษาอ่ะเราเรียกทับศัพท์ได้แล้วแล้วกันนะครับการรีวิวเนี่ยเอ่อมันจะเห็นเลยถ้าคุณเคยเชื่อข่าวเว็บนี้มีข่าวแบบเหมือนจะปลอมเข้ามาจากเว็บเนี้ยนะครับลองถามเข้าไปอ่ะโยนเข้าไปดูข่าวจากเว็บนี้เชื่อได้ไหมหรือแค่ search เข้าไปใน Search Engine นะฮะจะเห็นเลยว่าเออมันมีข่าวแบบแปลกๆจากเว็บไซต์นี้เต็มไปหมดเลยเนี่ยอันนี้ก็เกิดความน่าสงสัยได้แล้วครับกับสองคือเดี๋ยวนี้พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเขาก็มีตัวช่วยอยู่นะฮะว่าแบบเฮ้ยสมมุติเราก้ำก้ำกึ่งกึ่งนี่เรากดรายงานเลยกดรายงานเลยไม่ใช่ช่วยตัวเองอย่างเดียวนะครับช่วยคนอื่นในสังคมด้วยเพราะว่าทีมงานอ่ะพอเรากดรายงานเขาจะไปตรวจว่าแบบเออมันปลอมจริงไหม
อืม อืม อืม
account นี้อีกแล้วเหรอโดนร้องมาสองทีแล้วนะเขาก็อาจจะปิด account เหล่านี้ทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้สร้างปัญหาเหล่านี้ซ้ำๆขึ้นมา
ขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์ที่แวะมาให้ข้อมูลให้ความรู้กับเราอีกครั้งในคราวนี้
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังในที่สุดเราก็เดินทางมาจนถึง อี พี สุดท้ายกันแล้วนะคะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามอุ่นใจไซเบอร์พอดแคสต์กันมาตั้งแต่ อี พี แรกนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ อุ่นใจไซเบอร์ก็จะยังคอยอัปเดตสาระความรู้เกี่ยวกับทักษะที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันภัยต่างๆบนโลกออนไลน์ให้กับทุกคนอยู่อย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม โดยสามารถติดตามได้ทั้งทางเว็บไซต์ sustainability dot a i s dot co dot t h และทาง Facebook Fanpage AISSustainability แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ